Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกท่าน ผมชื่อเน กำธรสว่างวรรณรัตน์ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าดีๆในหัวข้อที่ว่า อยากเป็นผู้นำที่ดี ต้องวินิจฉัยอย่างรอบคอบ และตัดสินใจอย่างรวดเร็ว แน่นอนครับเพื่อนๆ ถ้าวันนี้เราเริ่มเป็นผู้นำคน เริ่มเป็นหัวหน้าคน เราจะมีหลากหลายบทบาท หรือหลากหลายเหตุการณ์มากๆครับที่เราจะต้องวินิจฉัยเรื่องราวต่างๆ และเป็นคนตัดสินใจครับ ในการที่จะชี้นำโครงการ หรือชี้นำแนวคิดของผู้คน วันนี้นะครับผมเลยมีเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถวินิจฉัยเหตุการณ์ต่างๆ และเป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แน่นอนครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอคำว่าการวินิจฉัย หรือในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า judgment กับคำว่าการตัดสินใจ หรือในภาษาอังกฤษที่พูดว่า decision นั่นเอง แน่นอนครับ วันนี้หัวหน้าทุกๆคนล้วนจะต้องใช้กระบวนการวินิจฉัยและการตัดสินใจ เพื่อที่จะชี้นำผู้คนและออกแบบงานให้กับสมาชิกในกลุ่มของเรา วันนี้ครับ การวินิจฉัยเนื้องาน หรือการวินิจฉัยข้อมูลอย่างรอบคอบ เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง ล้วนเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่งแตกต่างจากกระบวนการ decision หรือการตัดสินใจ ผมยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะครับ ถ้าเรากำลังจะเดินทางใช้เส้นทางในการเดินทางทั้งหมด สอง เส้นทาง เพื่อวิเคราะห์แผนที่และข้อมูลจราจร ปรากฏว่าเส้นทาง A ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนเส้นทาง B ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที การที่คุณตอบได้ว่าเส้นทาง B ไปถึงเร็วกว่าเส้นทาง A นั่นคือการ judgment หรือการวินิจฉัย เพื่อนๆเห็นความแตกต่างยังครับ ว่าคำว่า judgment กับ decision แตกต่างกันอย่างไร ส่วนกระบวนการ decision ก็คือการตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาจากผลพิจารณาก่อนหน้านี้นั่นเอง แสดงว่าอะไรครับเพื่อนๆ แน่นอนเลยครับว่าวันนี้เราควรทุ่มเทเวลาให้กับการที่จะต้องวินิจฉัยหรือ judgment มากกว่า decision นั่นเอง หัวหน้าที่เก่งมักจะทุ่มเทความสามารถทั้งหมดเพื่อ judgment อย่างรอบคอบครับ เขาจะคิดวิธี เขาจะหาหลักการ และเขาจะหาเหตุผลต่างๆ เพื่อมา support และจะช่วยให้กระบวนการ decision หรือตัดสินใจนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วและไม่ลังเลนั่นเอง ส่วนหัวหน้าที่ไม่เก่งงาน มักจะ judgment อย่างรีบร้อน เพราะเขามักไม่สนใจข้อมูลที่ควรนำมาวินิจฉัย แต่ในกรณีที่ต้อง decision เขากลับไม่กล้าตัดสินใจ ไม่มีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง และกังวลกับเรื่องเดิมๆตลอดเวลา ส่งผลให้การดำเนินงานในแต่ละครั้ง ล้วนเสียเวลานั่นเองครับเพื่อนๆ กรณี judgment ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดต่อครับว่า แล้วเราจะต้องวินิจฉัยเรื่องอะไรบ้าง เราจะมีหลักเกณฑ์อย่างไรในการวินิจฉัยบ้าง ขอให้เรา judgment หรือวินิจฉัยจนกว่าจะได้รับข้อมูลครบสามแหล่งนั่นเอง วันนี้ครับ ถ้าเรามีข้อมูลวินิจฉัยเพียงด้านเดียว โอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดก็จะมีสูงมาก การจะออกคำสั่งลูกน้องได้อย่างมั่นใจ อย่างน้อยควรมีแหล่งข้อมูลมาจากสามแหล่งครับเพื่อนๆ ยกตัวอย่างเรื่องเดิมก็คือเรื่องการขับรถนั่นเอง วันนี้ถ้าเรามีแหล่งข้อมูลเพียงแหล่งเดียว เปรียบเสมือนเรามีแผนที่เก่าๆ แค่เพียงแผ่นเดียว และยังวินิจฉัยอะไรไม่ได้ ปลายทางข้างหน้าอาจจะมีสะพาน อาจจะมีการจราจรติดขัด แม้แผนที่จะถูกต้อง แต่ในบางจุดอาจเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้ การที่เราจะ judgment ในเรื่องนี้ ในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปครับ เราควรพักการวินิจฉัย และหาแผนที่ใหม่ๆ ให้ได้เพิ่มขึ้นอีกสัก หนึ่งถึงสอง แผนที่ อาจจะเปิดวิทยุฟังข้อมูลการจราจรครั้งล่าสุด หรืออาจจะถามผู้รู้ที่เคยเดินทางในแผนที่นี้มาก่อน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าเราได้ข้อมูลครบสามแหล่ง แน่นอนเลยว่ากระบวนการวินิจฉัยเราจะมีความแม่นยำมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีความแม่นยำนี้อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หัวหน้าที่เก่งงาน จากสถิติจะพบว่ามีความแม่นยำมากถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ลังเลครับเพื่อนๆ ที่จะ decision หรือตัดสินใจว่ากระบวนการนั้นหรือเส้นทางนั้นควรเดินทางได้มากเป็นที่สุดนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เทคนิคการวินิจฉัยอย่างรอบคอบ และการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ผมเชื่อมั่นมากๆครับ ถ้าเราได้ลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การออกแบบงานในแต่ละวัน ผมเชื่อมั่นแน่ๆครับ ว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถคิดงานและเป็นผู้นำที่ดีได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ